ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมชาย by เค ที โอ Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ หรือมาเอาเทคนิคนะครับ หรือมาเอาการทำงานในรูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในแนวของผมชายนะครับ จาก point แรกนะครับอ๊อดใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับ หรือลักษณะของปลายกระดก เพื่อไล่กรอบลายชายแนว หรือลักษณะของปลายผมเนี่ยให้ออกมาได้ผิวกว่านะครับ การทำงานหรืองานคัดหรืองานตัดในกึ่งของผมชายเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบต่างๆ ท่านอาจจะเป็นน้องใหม่นะครับยังไม่ถนัดนะครับ อาจจะใช้จับหรือดึงหวีเนี่ยยังไม่แน่นอน สิ่งที่ง่ายนะครับที่สุดก็คือการใช้เป็น clipper หรือเป็น number นะครับหรือเป็นปากครอบ อันแรกก็อาจจะเป็นเบอร์สองนะครับไล่ไปก่อนนะครับให้มันมีเนื้อผมที่หนานิดนึง ส่วนเบอร์หนึ่งค่อยมาเก็บลักษณะของโซนของซีกด้านล่าง อันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงานในรูปแบบนะครับของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของผมชายแบบบ้านๆนะครับ หลังจากที่เราได้ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านจรที่เราใช้หวีบางเก็บเสร็จแล้ว จะเห็นนะครับขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง หรือลักษณะของหลังหู ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวเชื่อมต่อนะครับ ความหมายก็คือที่เราคัดตัดเสร็จแล้วกรอบลายชายแนวหลังหูเนี่ยเราจะโค้งมนหรือเก็บลักษณะของปลายผม หรือลักษณะของลายผม หรือลักษณะกรอบของทรง เสร็จแล้วอ๊อดขยับ มาในโซนปีกของซีกด้านหลัง หรือลักษณะของด้านท้ายทอย การทำงานหรือการเอาเทคนิคนะครับ เราใช้หวีบางกดให้แนบ หรือปลายกระดกอย่างที่เห็นนะครับ เราก็ใช้เป็น clipper หรือปัตเตอร์เลียน trim เล็มนะครับ หรือตกแต่งในลักษณะกรอบของทรง เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในลักษณะของโหนกหลัง หรือลักษณะด้านกลาง หรือด้านท้ายทอย ยกหวีนะครับ หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของทรง ความหมายก็คือกรอบลายชายแนวหรือปลายผมเนี่ยเราต้องการให้ผิวหวานนะครับ ความหมายก็คือไม่ต้องการให้สั้นมากนะครับ หรือไม่ต้องการให้ยาวมาก ให้มีลักษณะของความเหมาะสมนะครับ หรือเป็นลักษณะกึ่งของพอดี บางท่านที่ชอบสั้นอาจจะเป็นการไล่เฟดหรือการไล่ขาวนะครับ เหมือนกับใช้เบอร์หนึ่งไถหรือปึ๊ดขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือการไล่สั้นนะครับ ส่วนบางท่านอย่างที่เห็นนะครับก็ต้องการให้มีเนื้อผมกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงให้ออกมาลักษณะของงานเด่นหรือผิวหวานนะครับ เป็นเทคนิคดีกว่านะครับ หรือเป็นการทำงานที่อ๊อดและทีมงาน เค ที โอ Academy นะครับ มาเผยแพร่ <coughs> มาแชร์นะครับ สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ หลังจากที่เราคัดหรือการตัดเสร็จแล้วออสมา trim มาเล็มหรือมาเช็คลักษณะของผม ความหมายก็คือบางทีเราคัดตัดไปแล้ว เราต้องการให้ขอบลายชายแนว หรือลักษณะของทรงนี้ออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืน หรือเนียนออกมาได้สวย สิ่งที่ดีงามก็คือการที่เราดูหรือตกแต่งนะครับ ว่าตรงไหนหนาบางนะครับ ความเป็นคลื่นนะครับ เป็นลอนเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนการกลับแบตเตอรี่นะครับ หรือการกลับ clipper กลับข้าง หรือการกัดขอบ อันนี้ก็คือเป็นหลักที่เราต้องการหรือตัดขอบออกมาให้มันมีความคม หรือลักษณะของความสวยงาม ส่วนหลังจากที่เราคัด ตัดนะครับในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้วออสขยับมานะครับมาในโซนของซีกด้านซ้าย ความหมายก็คือการที่เราเอาหลักการหรือการนำพาหรือการเอา guideline เกณฑ์ในโซนของซีกด้านขวานะครับ เราขยับมาตกแต่งในลักษณะกรอบองทรง เช่นเดียวกันนะครับ กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของตีนผม ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวหรือลักษณะของหลังหูหรือกึ่งของคลอเกียร์ออสตั้งหวีนะครับในกึ่งของนะครับพีระมิดหรือเป็นแนวของ straight เป็นแนวของตั้งตรงนะครับเป็นแนวของการตั้งฉาก อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างกรอบลายชายแนวเขาเนียนหรือ smooth ส่วนความตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเราต้องการให้ศีรษะหรือหัวข้อออกมาได้ทุย ส่วนการที่ใช้หวีบางกดให้แนบหรือลักษณะของปลายกระดก อันนี้เราต้องการเก็บนะครับหรือการลบเหลี่ยมขอบของทรง การทำงานที่เราตัดหรือการโค้งมนตามโครงสร้าง ความหมายของออสก็คือนะครับรูปลักษณะของโหนกหลัง crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้เราโค้งมนตามโครงสร้างศีระนะครับหรือศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระหรือศีรษะก็เนี่ยเป็นส่วนโค้งเวลาเราเราคัดนะครับ เราควรจะต้องตัดหรือการโค้งมนให้กับโครงสร้างนะครับ การทำงานหรือการพลาดนะครับ หรือการเอาเทคนิคต่างๆนะครับ เราย่อมที่จะมา mix หรือมาผสมผสานกัน ความหมายก็คือจากการโค้งมนนะครับ จากการตั้งฉาก จากการเก็บขอบลายชายแนว หรือลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนว หรือลักษณะของตีนผม อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับ หรือการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ เอามาเผยแพร่มาแชร์ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนนะครับ เสริมสวยทุกท่านนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะเป็นนะครับการจะศึกษานะครับ ความหมายของออสก็คืออยากจะศึกษาหรืออยากหาหลักการหรือเอาวิชาเพิ่มเติมนะครับนะ อย่างเช่นในเคสกรณีอย่างนี้นะครับนะครับออสเก็บในโซนของซีกด้านซ้ายก่อนดีกว่านะครับนะ มาเก็บลักษณะของจรผม การตั้งฉากหรือการหวีนะครับที่จะเห็นนะครับว่าคือการที่เราตั้งฉากในกึ่งของวางหวีนะครับ เพื่อลบเหลี่ยมหรือลบกรอบของทรงคำว่าลบเหลี่ยมหมายความว่าปีกของด้านข้างเนี่ยอาจจะบาน หรือชี้นะครับออกมาลักษณะของความเนียนไม่สวย สิ่งที่สวยงามก็คือการหวีหรือวางตั้งฉาก เพื่อใช้เป็น clipper หรือปัตเตอร์เลียนนะครับลบเหลี่ยมตรงนี้ออกมา อันนี้จะทำลักษณะกึ่งของความสวยงาม ส่วนการเก็บลักษณะของจรเสร็จแล้ว เรามาเก็บลักษณะของงานเชื่อมต่อ ความหมายก็คือการเชื่อมต่อจากจรที่เราคัดตัดไปแล้ว ขอบปลายใจแนวของหลังหูนะครับ หรือลักษณะตัวขอบเคลียร์ในด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือการนำพาหรือการเชื่อมต่อในส่วนของซิกด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ส่วนการที่เรามองดูนะครับ ตรงไหนหนาบางนะครับ เราก็ใช้เป็นปัตเตอร์เลียนหรือ clipper นะครับ ตกแต่งอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็คือจะทำให้สวยนะครับ ส่วนบางทีบางท่านนะครับ อาจจะดูแล้วนะครับ ขอบลายใจแนวยังไม่คมนะครับ ความหมายก็คือกับปัตเตอร์เลียนหรือกับ clipper กันหรือตัดขอบ อันนี้จะทำให้ศีรษะ หรือโครงสร้างนะครับ หรือลักษณะหัวข้อทุยนะครับ ส่วนการนำพาหรือการโค้งมนตามโครงสร้าง ความหมายของออสก็คือการที่เราตัดไปแล้ว ขอบลายใจแนวเรามาดูนะครับ ปีกซ้าย ปีกขวานะครับ สูงหนานะครับ ต่ำบางอย่างไรนะครับ อันนี้เราเช็คหรือเก็บลักษณะของทรง ส่วนขอบปลายใจแนวในส่วนของซิกด้านข้าง ตลอดจนถึงด้านท้ายทอย เช่นเดียวกันนะครับ เรากับ clipper นะครับ หรือวางหวีกับหวี เพื่อตัดขอบนะครับ หรือเก็บขอบลักษณะของทรง ให้เขาออกมาเนียนหรือลักษณะของความกลมกลืนนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงาน เอารูปลักษณ์ของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของผมชาย เผยแพร่แชร์ สี่ ช่องทาง TikTok นะครับ เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับ ออส สมจิตนะครับ หรือออส TikTok นะครับ อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ที่ออสคัดหรือการตัดในลักษณะของจร ขอบลายใจแนวหรือลักษณะของปลายผม ปลายลายใจแนวหรือลักษณะของโซนของซิกด้านล่าง ขอบลายใจแนวในส่วนของซิกด้านบนที่เราใช้กรรไกรหรือเก็บลักษณะของทรงทรงนะครับ แล้วออสยังมีการแพนนะครับ อาจจะเป็นผมหญิง ผมชายกล้าผมแต่งหน้า ทุกรูปแบบหรือแขนงของเสริมสวยนะครับ ออสเอาแพนหรือแชร์ทางช่อง TikTok นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันออสเอางาน เอาข่าวสารนะครับ เอารูปแบบต่างๆ มีการแพน มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับ ที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ มีงานประกวดผมหรืองานชิงแชมป์ผม ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ตอนนั้นจัดงานชิงแชมป์ผมในประเทศไทยหรือเป็นชิงแชมป์ผมนะครับ ลักษณะของงานความคิดสร้างสรรค์ ออสได้ชนะเลิศนะครับ หรือเป็นแชมป์ตัดผมชายในแนวความคิดสร้างสรรค์นะครับ ตอนนั้นพระท่าน ในชวนหลีกภัยนะครับ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ว้าว ดีใจครับ ดีใจจนสุดซึ้งนะครับ ต้องยอมรับความจริงว่าเราเป็นกึ่งของผมหญิงนะครับ หรือเป็นแนวกึ่งของผมสตรีนะครับ เรามีโอกาสได้เป็นแชมป์หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษนะครับ หรือเป็นแชมป์ผมชายในแนว hair freestyle หรือแนวความคิดสร้างสรรค์ สิ่งที่เลิศหรือดีที่สุดก็คือเราได้ถ้วยจากพระท่านนะครับนายกรัฐมนตรีหรือในชวนหลีกภัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกนะครับ เพื่อนพ้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีการตอบถามมีการชื่นชม มีการตอบรับ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับ ทุกช่องทางนะครับ หรือการเรียนหรือการรู้ในแขนงต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday แล้วออสยังมีทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องหรือหลาย ๆ ท่านที่ชอบนะครับหรือหลายท่านที่ชม อยากจะศึกษาหรือจะออกหลักการหรือการทำงานในรูปแบบต่างๆ ความหมายของออสออสมีการ plan ไปประมาณนับพัน อี พี อี พี ก็คือพันตอนนะครับให้เพื่อนให้น้องไปเลือกสายวิชาที่ท่านชอบ อาจจะเป็นนะครับอาจจะเป็นการแต่งหน้านะครับ อาจจะเป็นตอนผมหญิงผมชาย ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงสายกึ่งของเคมี งาน permanent นะครับงานดัดนะครับงาน change color งานทำสี ตลอดจนถึงงาน rebonding หรืองานยืดในกลุ่มของ straight หรือเป็นแนวของดิจิตอลดัดปลายแล้วก็ยืดโคนนะครับ ทุกรูปแบบของเสริมสวยนะครับออสมีการ pan หรือแชร์ไปทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube นะครับแล้วออสมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพก็มา content หรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพมีการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับเราเข้ามา content หรือ present งานกันได้ตรงช่องเรียว ครับวันนี้ผมโอ๊ตนะครับ สมจิตดิสพักดี หรือ เค ที โอ by Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ สี่ช่องทางนี้ก็เปรียบเหมือนบ้านนะครับ หรือลักษณะของสถานที่ของท่าน ให้ท่านเข้ามาศึกษาหรือเอาหลักการหรือการพัฒนาได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วขออีกครั้งนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จบงานนะครับออสมาเก็บลักษณะของงานเช็คทรง ความหมายก็คือกรอบลายใจแนวหรือลักษณะของทรง บางครั้งนะครับเราคัดเราตัดไปแล้วปลายลายใจแนวยังไม่ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนไม่เพียงพอ สิ่งที่ดีที่สุดอย่างที่ออสบอกนะครับก็คือการเก็บหรือการเช็คหรือการลักษณะของการไล่ทรง อันนี้เป็นเทคนิคนะครับหรือเป็นการทำงานที่ออส และทีมงานนะครับ เอาความรู้นะครับหรือแขนงหรือสายงานนะครับหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับการเรียนรู้หรือการสร้างสรรค์นะครับ หรือการเอาหลักการต่างๆ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่จะ apply หรือดัดแปลงมา mix หรือครับหรือมาผสมผสานการทำงานในเคสนี้ครับหรือกรณีนี้นะครับอย่างความหมายของออสก็คือผมนะครับที่มีลักษณะของการหรือโหนกผมนะครับขอบลายใจแนวอาจจะมีเป็นคลื่นคลื่นหรือเป็นลอนหรือเป็นลักษณะกึ่งๆของหยักศกสิ่งที่ง่ายหรือการทำงานง่ายที่สุดก็คือการตัดหรือการทำงานแบบละเอียดความหมายของออสก็คือการที่ slowly หรืองานช้านิดหนึ่งส่วนเวลานะครับหรือการทำงานออสจะมีจำกัดนะครับ อันนี้ก็คือการบอกข่าวนะครับ บางทีบางท่านที่ต้องการที่ดูนะครับหรือรับชมเนี่ยอยากจะชื้นนะครับศึกษาหรือเรียนรู้ให้เข้าใจเลยนะครับ แต่บางครั้งต้องยอมรับความจริงนะครับ ชั่วโมงหรือเวลาที่เราได้นะครับ มันมีเวลาจำกัด อันนี้ต้องขออภัยนิดนึง ส่วนที่เข้ามาแล้วนะครับ อยากจะศึกษาจริงๆ อยากจะเรียนรู้จริงๆ สี่ช่องทางนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่จะแอดมินนะครับ ไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างที่เขาบอกแต่ละช่องนะครับ อย่าง TikTok นะครับเขาก็เปิดหรือ Open ให้อยู่แล้ว ให้ไปศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดนะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนทาง Facebook Live Everyday เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถที่แอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนทาง YouTube อย่างที่ออสเกริ่นแล้วว่าออสมีการ plan ไปประมาณนักพัน อี พี ความหมายก็คือพันตอนแล้วนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็ไปเลือกนะครับ หรือเอาหลักการหรือการทำงานในแขนงกึ่งของเสริมสวยนะครับ อาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้าตลอดจนถึงงานในและต่างประเทศออสไปศึกษานะครับ เรียนรู้นะครับที่อังกฤษอเมริกานะครับ ฝรั่งเศสอิตาลีออสนำพานะครับ หรือเอาเทคนิคนะครับ หรือการทำงานในแขนงกึ่งของเสริมสวย หรืองานเรียนรู้ในกึ่งงานของเคมี ตลอดจนการเสริมสร้างหรือการพัฒนานะครับ อันนี้ออสมีการแผนนะครับ หรือแชร์ไปทางช่อง YouTube นะครับ ส่วนน้องใหม่นะครับ มาแรงอย่างที่เกิดแล้วนะครับเขา open นะครับ หรือเปิดกว้างให้เพื่อนให้น้องตลอดจนทุกๆท่านนะครับ ลองไป content หรือ present งานกันได้ทั้งช่องเดียว จบงานออสมา trim มาเล็มหรือมาเช็คหรือลักษณะของงานเก็บทรง ความหมายก็คือขอบลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวของผมนะครับ อันนี้จะทำให้ลักษณะของศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือศีระหรือลายแนว หรือลักษณะของทรง อันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตนะครับ หรือดิสพักดีนะครับ หรือ เค ที โอ by Academy เอาความรู้นะครับ หรือเอาแขนง หรือการทำงานในกึ่งลักษณะของสายเสริมสวย มาเผยแพร่มาแชร์ หรือลักษณะของการทำงาน หรือการที่ลักษณะของการออกแบบในรูปลักษณ์ต่างๆนะครับ ครับวันนี้ผม และทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวจะกล่าวคำว่าสวัสดี